วิลเลจูโน
สวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ
อ่ะเป็นไงบ้างอาทิตย์หน้าจะต้องขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ของค่ายแล้ว
ว้าว
เราเป็นสารต้องตั้งของค่ายนะ
มีคำอื่นมากกว่าพร้อมไหม
วันนี้เลย
มาก
ไม่พร้อม
ขึ้นเลย
พร้อมพร้อมครับ
อาจจะยังวันนี้
ไม่พวกเราพร้อมแล้วพอเราซุ่มซ้อมกันอยู่เยอะอยู่
ใช่
ใช่หลังจากปีใหม่ได้หยุดพักผ่อนเยอะก็คือแบบแรงซ้อมก็คือเหลือเยอะเต็มที่มากๆใช่ อันนี้อะไรอ๋อ
พร้อมมากเลยครับแบบตื่นเต้นตื่นเต้นจริง
ไม่
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ๆครับผมเพราะว่าเรียกได้ว่าเป็นคอนค่ายที่คนเยอะมาก แล้วก็มีศิลปินแบบเบอร์ใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลยแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับที่จะได้มีโอกาสแบบร่วมงานกับพี่ๆทุกคนเลย พวกเรา LYKN เองก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับ ที่จะได้เจอทุกคนอีกรอบในที่ Impact Arena เมืองทองธานีครับผม
ครับ
ถึง สาม วันกันเลยทีเดียวเน้องพวกเรา
แต่ละคนเตรียมตัวยังไงบ้าง
ครับผมก็นอกจากใน part ของ LYKN เองก็คือพัฒนาตัวเองในเรื่องของการเต้นการร้องอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบว่าไม่รู้ว่าจะมีโชว์พิเศษหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็แบบว่าอยากให้ทุกคนรอติดตามกันอะไรอย่างงี้แต่ว่าหลักๆก็คือซ้อมแหละครับแบบว่าทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดให้ทุกคนแบบว่าไม่ผิดหวังที่แบบว่าได้มาเจอ LYKN ที่ Impact อีกรอบหนึ่ง
ครับผมใช่ครับ
เราตื้นซ้อมมี featuring กับใครมาซ้อม
อะไรนะครับ
สมมติ
เอ่อถ้าสมมติถ้ามีนี่ว่าเสียดายต้องรอติดตามจริงๆใช่ไหมน้องวิลเลียม
ใช่
อย่างคุณมีน่าจะมีทำโชว์ใครไหม
ผมมี ผมมี featuring ครับ
เฮ้ย
กับสี่คน
จริงปะ
ใช่
เอาก็แอบเห็นมีลงไปซ้อมวงกันมาแล้ว
ใช่อันนี้คนไม่รู้ว่าเราผมต้อง featuring กับสี่คน
อ๋อสี่คนนี้
ใช่ครับ
ไม่รู้เลยแล้วรูปที่ลงอ่ะ
เออแล้วรูปที่ลงอ่ะ
เอาไปกินข้าว
เออซ้อมวง
กินข้าวกีตาร์ไปกินด้วยเหรอ
คือวันนั้นเดินผ่านพอดีสตูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเจอคนรู้จักก็เดินไปแล้วสบายกีตาร์สักทีหนึ่งแล้วก็เดินออกแชทหนึ่งแล้วก็ออก
วันนั้นรู้จักใครบ้างนะวันนั้นรู้จักใครบ้าง
ใครนะจำชื่อไม่ได้
เจมีไนน์
จำชื่อไม่ได้ด้วย
เจมเลยนะ
เจมีไนน์
เจมีไนน์
คนเดียวที่ไม่มีคือณนนท์
ณนนท์เพิร์ด
อ้าวทำไมจำได้อ่ะ
ทำไมจำได้
เอาทานข้าวด้วยกันไงใช่ไหม
ทานข้าวด้วยกันถามชื่อเมื่อกี้เลย
เออเมนูอะไร
เมนูอะไรอ่ะ
เมนู
โทโร่
โทโร่อะไร
โทโร่
อะไรไม่ใช่อาหารแมว
วันนั้นแมวมา
อะไรนะกีตาร์
ด้วย
กีตาร์ผัดหมึกอะไรนะไม่มีอะไร
กีตาร์ผัดปลาหมึกด้วย
ไม่มี
อ่ะยังไงนะ
ซ้อมยังไงมันเราหนักใจยังไง
โอ้ย
เพราะอันนี้มันเป็นคอนเสิร์ตค่ายเปิดค่าย
หนักใจไหมหนักใจครับ เพราะว่าเออ
ไม่ไหวแล้วทิชชู่
เราก็คือเราอยู่กันห้าคนอะเยอะเนาะ
ใช่ใช่
เรารู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าถ้าแบบต้องไปแบบ collab กับคนอื่นอะไรเงี้ย
สมมติจะมี
ใช่สมมติถ้ามีอะไรเงี้ยใช่ก็แบบว่าเราต้องแบบซ้อมยังไงบ้างเราต้องเรียนตรงไหนเพิ่มบ้างอะไรเงี้ยเราต้องมีฟื้นฟูอะไรบ้างบางอย่าง
เออเราทำได้เราทำได้ใช่ไหม
ก็ได้อยู่แล้ว
ได้
อยู่ที่แบบว่าต้องเก่งมากน้อยแค่ไหน
อย่างเลโก้เราคิดว่าคำว่า collab รู้สึกยังไงบ้างคำนี้ดีกว่า
กลัว
กลัวกลัวใครกลัวคำถามกลัวอะไรลูก
เป็น Impact เป็น Impact คำนี้ครับผมรู้สึกว่าการ collab เนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าการที่จะมีวงหนึ่งวงได้เนี่ยมันต้องอาศัยการแบบเพ่งเล็งแล้วก็การแบบค้นหาเคมีเยอะมากเลยครับทุกคนก่อนจะมาเป็น LYKN ที่แบบเคมีเข้ากันได้รักกันได้ขนาดเนี้ย ยังวะรักกันเนาะรักกันมากขนาดเนี้ยครับผมคือก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเลยกับการที่เราต้องไปหาเคมีกับคนใหม่ๆเนี่ยก็รู้สึกว่าก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันครับผมก็รู้สึกว่าดีมากเลยที่ศิลปินทุกคนใน RISER คือมีความตั้งใจแล้วก็มีความเป็นแบบ star quality กันอยู่แล้วเลโก้ก็เลยรู้สึก admire กับสิ่งนี้มากๆเลยครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยที่จะได้ยินคำว่า collaboration ในที่จะเกิดขึ้นใน RISER Concert ครั้งนี้ด้วย
ย้อนกลับไปคำว่า collab พี่ถามว่า collab กับใครคนอื่นที่เหลือ ยี่สิบเอ็ด คนน่ะหมายถึงมาตื่นเต้นมาถ้าจะต้องได้ collab สมมติ
ตื่นเต้นครับ
เออเพราะเมื่อกี้คำคำต่อไปเปิดมากไม่รู้เปิดไปไหนกลับมาปิดไม่ได้เลย
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นครับผมครับ
สมมติสมมติ
พูดเยอะกว่านี้ไม่ได้แล้ว
สมมติถ้าอยากให้เลือกสมมติสมมติเนี่ยสมมติ
ไม่เลือกครับ
ตาเป็นแมวเลยอ่ะตาเป็นแมวเราเลยอ่ะ
ก็ถ้าเลือกได้ก็อยากอยากจะเวียนไปให้ครบทุกๆคนเลยครับผมใช่โหไม่ได้
มาก
ไม่น่าได้กลับบ้านแล้วแหละ
สามวันไม่พอ
พวกเรา
อาฮงยังไงบ้างความพร้อม
ก็พร้อมมากครับก็เหมือนแบบเหมือนเขาเรียกอะไรปลายปลายมกราเรามาแบบเคาะสนิมเล็กน้อยเพราะเราไปแบบว่าไปไปเที่ยวพักผ่อนมาอะไรอย่างนี้ก็เรียกว่า
น่าเกี่ยวอะไรฮง
ยิ้ม
ฮะ
เกี่ยวอะไร
ไม่ไม่มันมีคนแอบมองผมอยู่
เอ้ยนั่นแหละครับก็เรียกว่าเราเราทำอะไรเยอะมากแล้วก็มีมีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนดูอย่างแน่นอนครับผม
เราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆของพี่กงยังไงบ้าง
พี่กง
พี่ฮง
ไม่ใหม่เหรอครับไม่ใหม่
พี่ฮงพี่ฮงอะไรใหม่
เอาชุดชุดใหม่ครับ
ๆมันมีอยู่แล้วใส่ชุดซ้ำไม่ได้
หรือหรือเพลงใหม่
เออเพลงใหม่มีแล้วเดี๋ยวค่อยถามคำถามต่อไปเอาโชว์ก่อน
โอ้พูดถึงไม่ได้ด้วยต้องรอ
ต้องรอด้วยเหรอ
อยากขายเพลงใหม่เยอะ
กดดันคำถามมากเลยคำถามเลยเนี่ย
ก็อาจจะมีโชว์ใหม่ อาจจะมีแล้วกัน ไม่รู้มีหรือเปล่า
ๆเออจนใกล้คอนแล้วก็ยังอาจจะมีอยู่ฮะ
อาจจะมีอยู่
ใช่
แต่เราซ้อมไปแล้วเนอะ
ไม่ไม่ได้ซ้อมเลยเลยครับ
เออเออมีสติ
เราซ้อมปะ
จำไม่ได้
รอดเลยคนกลางรอดแน่นอน
ครับผมก็รอรอดูแล้วกันครับรอดูแล้วกันเพราะว่าน่าตื่นเต้นมากๆเจอคนไม่ซ้ำหน้าเลยครับที่ตึก
อ่ะพี่นัทเราไปทำอะไรบ้างคอนเสิร์ตสามวัน
โอ้โหผมทำหลายอย่างมากเลยครับผม คือเตรียมทั้งเตรียมร่างกายเตรียมโชว์นี่บอกโชว์ใหม่เยอะมากๆ อย่างที่ทุกคนบอกมี collaboration นี่เยอะมากๆเลยนะ
แล้วไงมันน่าสนใจตรงไหนทำไมคนถึงต้องมาดู
อุ้ยมี collab หนึ่งผมชอบมากแต่พูดไม่ได้ตอนนี้
ยังไง
เฮ้ย
ด้วย
กี่คนกี่คนในในโชว์นั้นกี่
จริงๆ RISER มีกี่คนนะ
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ดไม่รวมเรา
เอาเป็นว่าเกือบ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 ยี่สิบ
เนาะ
อ่ะยี่สิบกว่าเนาะ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดอาจจะมีคนที่แบบ ทุกคนแบบไม่ซ้ำหน้ามา collab กันก็น่าติดตามมาก
พ่อเราแกงส้ม
อะไรนะ
แกงส้มหรือเปล่า
อุ้ย
เขาเขาทิ้งไมค์ไปแล้วครับ
ไม่แน่นะอันนี้
เอ้ย
อาจจะได้เต้นคุณละคุณกับผมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยพูดไปเรื่อย
ยังอยู่คุณและคุณอีกเหรอ
ชอบเพลงนี้
โอเคโอเคโอเค
เพลงในตำนาน
ตุ้ยโชว์ของพี่นัทเป็นยังไงบ้าง
อุ้ยไม่ได้ว่างเข้าไปดูเลยเนาะ ผมหนีอยู่เนี่ย
วิลเลียมอยากพูด
อ๋อ
ไม่พูดเหรอ
ไม่ผมไงผมไม่ได้ว่างเข้าไปดูเลย
อ่าแต่ผมมาแอบไปดูให้
อ่า
เรียกว่าคือเด่นมาก
เรื่องสุด
คือต่อให้คนมันเยอะขนาดไหนศิลปินเนี่ยพี่นัทเด่นแบบ outstanding ของมันเลย
แน่นอนใช่
เจ้าตัวยังไม่รู้เลยเจ้าตัวอยู่หน้ากี่
ตัวไหม
รู้ตัวสิวิลเลียม
คือเขาเด่นมากเขาเด่นมากๆครับ
ใช่
เพราะว่าเหมือนแบบเขาไปเรียนมาอ่านหนังสือทุกวันเพื่อจะขึ้นเป็น RISER คอนเสิร์ตใช่
RISER the first rise เลย
มีการติวด้วยเหรอ
ไปไปดูแบบสเกลเวทีอะไรอย่างเงี้ยว่าเออมันเป็นยังไง
ถึงขั้นนั้นแล้วเหรออะไรแค่
เขาเรียนวิศวะด้วยไงครับ
เราวิเคราะห์แบบระยะทางในการวิ่ง
นาโนก็ต้องรู้อะไร
เรื่อย
รับเงินสอง job งงมาก
แล้วก็มีเวทีโชว์นึงผมชอบมากเป็น
โชว์ไหน
เป็นตุ้ยทอล์กโชว์
ตุ้ยทอล์กโชว์
อะไรนะ
ทอล์กโชว์
อ่า
มีใครปิดให้ไหมตรงเนี้ย
ตอนนี้ตอนนี้เป็นคอนเสิร์ต LYKN นะไม่เป็นคอนเสิร์ต RISER แล้วเนี่ย
ใช่
เราปล่อยเลยนะ
ไม่มีศิลปินหลายคนมากๆ
ใช่
น่าสนใจมาก
แล้วเราจะได้เห็นเพลงใหม่ที่จะปล่อยภายในอีกห้าวัน
สิบเอ็ดวันที่สิบเอ็ดครับใช่ป่าวใช่
ปล่อยแล้ว
ปล่อยแล้วเนาะ
สิบ
ยังไม่
สิบ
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 ครับสิบ
เอากี่วัน
สิบวันที่สิบ
อีกไม่กี่วันอีกไม่กี่วันวันที่สิบไง
เอาเป็นว่าวันนี้ก็คือเป็นวันที่เราปล่อยว่าเฮ้ยเราจะมีเพลงใหม่ปล่อย
อ่ะชื่อเพลงว่า
โอ้ใช่
No way no way
ชื่อภาษาไทยว่า
No way
โลเลโยเยโมเม
โยเยโมเมโลเล
งงกันหมด
อ่ะไม่งั้นไม่ถามมันชื่อเพลงมาจากไหนฮง
ฮะ
ไม่ทัน
เอาจริง
ชื่อเพลงภาษาไทยอ่ะ
ผมอยากรู้เหมือนกัน แต่ว่ามันมีเป็นเป็นท่อนหนึ่งในเพลงแล้วกัน
อ่า
แต่ว่าแต่ว่าฝึกดีๆนะครับ ก็ลิ้นพันได้เพื่อนผมลิ้นพันมาแล้ว ครับ
โอ้โห
ทำไมทำไมมันมันร้องเร็วมากหรือว่าคำมันแบบ
มันยากมันยากครับผม
ต้องให้น้องเลโก้ลองทำลองดู
ไม่ต้อง เดี๋ยวก็ถือว่า spoil อีกแล้วก็ไม่พร้อมไม่มีเงินจ่ายค่าปรับแล้วครับผม แต่ว่ารู้สึกว่าด้วยความที่มันเป็น no way เนี่ย แล้วมันจะให้ทุกคนไปลุ้นกันดีกว่าว่ามันจะเกี่ยวอะไรกับโมเม เกี่ยวอะไรกับโลเล เกี่ยวอะไรกับการโยเยโอ้ my god แค่พูดก็ขนลุกแล้วเนี่ย
จริง
คือ
คนลุกเพราะว่า
collaboration ครับผมกลัว
ใช่
ก็ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับกับเพลงนี้ด้วยปล่อยวันที่
สิบ
สิบกุมภานะครับผม แล้วก็ สิบเอ็ด กุมภาวันเกิดเลโก้นะครับ
อ่า
มีคนเป็นลม
อ่ะเอาเอาสุดท้ายเลโก้เป็นไงหลังจากนี้คือเราจะ
อ๋อ acting คุณเล่นคุณเล่นครับผมก็มีการ
Acting อะไร
อย่างภาพภาพล่าสุดครับผมก็มีการเข้าตึกไปไปขอขมาผู้ใหญ่ครับผมใช่เพราะว่าเดี๋ยวจะมีแผนไปว่าจะเตรียมอุปสมบทครับผมใช่ ก็ฝากทุกคนนะครับ
เออตอนนี้เราเตรียม
เอาโหสิกรรมให้ผมด้วยนะครับ
เออตอนนี้เราเตรียมตัวยังไงบ้าง
อะไรนะ เตรียมตัวไงบ้างก็ เรียกได้ว่าสิ่งที่ต้องเตรียมแล้วกันครับผมก็ทุกวันนี้ก็มีทั้งท่องเนื้อเพลงจากในคอนเสิร์ตแล้วก็ต้องท่องบทสวดมนต์ที่จะต้องเตรียมอุปสมบทด้วย
แล้วโอกาสหน้าเนี่ยโอกาสแบบสมมติว่าเราบวชเสร็จแล้วเราจะ
ติดใจครับติดใจก็เดี๋ยวจะติดใจแล้วก็จะบวชทุกปีครับผม
ไม่ใช่แบบเราจะแต่งเพลงแบบเกี่ยวกับบทสวดไหม
โอกาสาวันธมิพันเตอะไรมั้ย
แต่ว่า RISER คอนเสิร์ตเนี่ยน่าดูมาก
ซึ่งเลโก้ก็จะสวดบทอุกาสะ
ไม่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 
มารับพรกันได้
อ่า
งานปิดครับผม
งานปิด
งานปิดเหมือนจะปิดตึกเลยตอนนี้ <laughs> ครับผมก็รู้สึกว่าหลาย ๆ คนน่าจะไปครับผมใช่ แต่ว่าก็น่าจะเป็นงานภายในครับผมด้วยความที่ขอความเอ่อไม่อยากรบกวนทางวัดด้วยเพราะเป็นวัดต่างจังหวัดครับผมใช่
อ่ะให้ฝากคอนเสิร์ต RISER อีกทีเพราะว่ามีบัตรออนไลน์
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับกับคอนเสิร์ตแรกของ RISER นะครับ RISER The First Rise นะครับผมวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่มีบัตรนะครับมีซื้อออนไลน์ได้นะครับ live streaming ที่ Thai Ticket Major นะครับก็ฝากทุกคนด้วยเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกเลยนะครับสำหรับพวกเรา RISER นะครับก็อยากให้ทุกคนมากันเยอะๆมีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนดูแน่นอนครับฝากด้วยครับ
ฝากด้วยครับ
ต้องการจ้า
ยืนเรียงมองตรงกันนะ
คนต้องสีแดง
เออแดงอีกแล้ว